สภาพ องุ่นสวีทแซฟไฟร์ที่พรุนไปเมื่อวันที่ 17 มีนาตอนนี้ 18 เมษา ใกล้เคียงเดิมครับ ความยาวเถา สุดค้างแล้ว ที่ได้ช่อมาไม่มาก อันนี้เป็นลูกแล้วนะครับเป็นผลแล้ว นั่นนี่ก็เป็นผลแล้ว นี่ อันนี้ก็เป็นผลแล้ว ที่จริงมันออกมาทุกยอด แต่ว่าแดดร้อนมากครับ เพราะมันปลูกอยู่บน หินคลุก ถ้าเรารดน้ำขาดไปนิดเดียวเรียบร้อยครับ ดอกเสียหมด อันนี้เดี๋ยวทิ้งไว้อีกสัก 20 วันเดี๋ยวผมจะพรุนใหม่ครับ จะพรุนแบบไม่อดน้ำนี่แหละครับตอนนี้สภาพมัน ใกล้เคียงจากตอนที่ผมพรุนวันก่อนนี้แหละ ความยาวของ เถา ก็เยอะแล้วครับ เดี๋ยวให้ใบแข็งแรงอีกหน่อยก่อน ค่อยจัดไปอีกทีครับ ทีนี้จะไม่ให้พลาด เพราะตอนนี้อากาศมันร้อน จัดเถาเรียบร้อยแล้วครับ โอเคอีก20 วันรู้ผลครับ จะออกหมู่หรือจ่า สวีทแซฟไฟร์ พรุนไป1 เดือน สภาพเป็นแบบนี้แล้วครับ ที่ออกผลก็ออกมาที่ออกแล้วหดก็หายไปเลยครับ ครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ อีก20 วันพรุนใหม่ครับ